สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ พามาอยู่บ้านเพื่อนป๋าเหลาหรือว่าเสี่ยวพ่อใหญ่เหลาครับนี่ มาฮอดก็ได้นั่งโซเหล่กันอยู่ เราก็ได้คุยกันไปแล้วสักพัก นะครับ แต่ว่า เหมือนแกไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้เหมือนแกไม่ค่อยสบาย โอ้ย เหมือนแกไม่ค่อยสบายครับเฮา เฮาก็ได้แต่นั่งคุยครับแต่ว่า บางทีเราก็ปล่อย ให้แก อยู่ส่วนตัวแกบ้าง เราคุยกันกับแกสักพักหนึ่งครับ แต่ว่าเหมือนบ่ค่อยมีแฮงครับช่วงนี้ ข้าวก็บ่กินพี่น้องถามว่ากินข้าวบ่บอกว่าบ่กินครับ บ่กินข้าวกินน้ำเลย แล้วก็ แกก็ผอมๆ <laughs> ผอมๆลง อืม โอ้เสี่ยวให้เราแบบไหนเนาะ ไม่ค่อยร่าเริงครับช่วงนี้แกเหมือนไม่ค่อยสบาย แต่ว่าเอ้าวันนี้ ก็มาทำการเพิ่มเติมใหม่นะครับเพิ่มเติมอ่า หลังจากที่เฮามาเกตมาบดในวันนั้นนะทุกคน ก็พาเราเอามาลงให้อีกครับนี่เอาหินมาลงเพิ่มให้นะครับ เอาหินมาลงเพิ่มให้จุดไหนที่ดูขาดขาดเกินเกิน นี่บริการหลังการขายครับ บริการฟรีๆกันไปเลย นี่ แกนี่ฮักเชียวแกหลายเด้ไม่เรานี่ เพิ่งเชียวแกบ่ค่อยมีแห้งครับช่วงนี้ บ่ค่อยกินข้าวกินน้ำนำครับ แต่ก็เว้านำดีอยู่ นะครับแกก็เว้านำดีอยู่แต่ว่าเหมือนแกผอมๆนะครับทุกคน ไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ แต่ว่าอ่าเฮาก็ได้ไปเว้าไปหยังนำเลาดีอยู่ดอกครับอืมแต่ว่า เหมือนกับเฮาก็บ่อยากไปถ่ายแกปานใดเนาะแต่ว่านั่งคุยนะเฮาคุยกันอยู่ครับ เราก็ไม่ขอให้เห็นแล้วกัน แกเหมือนผอมๆอ่ะ <laughs> ลิโตนแกครับลิโตนแก ป้าก็ บอกให้เราไปเล่นยูอูครับบอกให้เราไปหายูอู เราก็ คือบางทีชาวต่างชาติเขาก็ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใครมากเนาะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับบางทีเพิ่นก็อยากอยู่แค่ส่วนตัวเพราะว่าเขามาประเทศไทยก็ ย้อนอยากอยู่แบบสบายๆครับอยากพักผ่อนอยากอิหยังของเขาไปนะครับ บอกให้เราไปเล่นอูก็จักเราสิไปบ่ดอกพี่น้องแต่ว่า อารมณ์ดีก็ไปนะครับพี่น้องอารมณ์ดีไป ขี่แม่งกระไส้ไปหาเลย ไปย่างปูย่างปลากินอยู่อูหุ่น บาย ฮะ เออทำนี่แหละเรียบๆเคลียร์เรียบๆก็พอแล้ว จักสิเกตไปจั่งใดให้พี่น้อง คือการทำงานให้ชาวต่างชาติอย่างเงี้ย คือมันต้องเป๊ะ อีหลีเลยพี่น้อง มันต้องเป๊ะเลยให้เขานี่ ถ้าบ่ถูกใจบ่ได้เด้ไอ้แก้วนี่ อืม ต้องเฮ็ดให้ถูกใจครับ แล้วก็ต้องเป๊ะ งานนี้ต้องเนียบนะครับ สำหรับ อ่า พวกจั่งซี้นะครับ ต้องเนียบต้องเป๊ะ บ่ซั้นบ่ได้ครับ เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพอใจ แต่พอเราเฮ็ดงานให้นี่ แกมักอยู่ครับ แกถูกใจ แต่ว่าบางจุดแกก็ให้มาแก้ไขจั่งซี้ก็มาได้ครับ บ่มีปัญหา เพราะว่าเสี่ยวกันนี่ให้จั่งใดก็ได้ครับ เสี่ยวกันนี่จั่งใดก็ได้ มีหม้องนี้นะครับนี่ ที่มาเทไว้อีก คือจั่งหม้องใดมันต่ำต่ำจั่งซี้ครับ แกก็เอามาเสริมให้นะ ตาก็เอามาเสริมให้ครับนี่ เสริมให้เกรดให้ เอาให้ถูกใจกันเลยครับ อืม จั่งอยู่กันยาวยาวพี่น้อง โอ้ เข้าบ้านแล้วครับ แกก็ย่างเข้าย่างออกอยู่นี่ล่ะ มาฮอดนั่งคุยกันบักอย่างโดนเติบพี่น้อง <laughs> เทื่อสิได้เฮ็ด ก็เลย ว่าเราเลยมาเฮ็ดก่อนครับ มันย้านฝนมันตก เอาลงนี่เลย เออ นี่มึงเม็ดลูกรังเฮาครับ จวด เออ น้ำขังตรงนี้ครับ เดี๋ยวสิขุดตรงนี้ออกให้เราจักหน่อย แข็งดีมากทุกคน นี่ ตั้งแต่เรามาบดอัดให้ แข็งปึ๊กเลย บ่มีร่องรถเลยครับ บ่มีฮอยรถเลย ไม่มีร่องรถวิ่งเลย นั่นดีมาก ถึกรถบดเนาะ เคยเหลือ อืม เสริมถนนให้ครับ แต่ฝั่งนี้เขาว่าโอเคนะ อืม เพื่อนเพื่อนเราบอกว่าทางเนี้ยโอเคมาก ทางแข็งดีแน่นดีครับ ไม่มีน้ำขัง จะมีน้ำขังแค่เนี้ยตรงจุดที่มาหมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นนิดหน่อย ก็เลยมาแก้ไขให้ครับ แต่ว่าตัวนี้เสริมครับ เสริมให้เฉยๆ แต่ว่าเขาทางนี้เขาบอก good <laughs> เขาบอก very good <laughs> เขาชอบครับทางนี้ถือว่าโอเคเลย นี่ครับ แน่นเปี้ยพี่น้อง สุดจัด แข็งดีครับทางนี้ ดูครับ เบิ่งแกอยู่คน แกแกซ้ำแกอยู่คนเดียวน่ะ แต่เครื่องมือแกเยอะมาก แกทำคนเดียวแกเครื่องมือแกเยอะมาก เครื่องมือช่างน่ะ เนี่ยอย่างตรงนี้น้ำขัง รู้ไหมวิธีระบายน้ำแกทำยังไง นี่ครับ เวลาฝนตกน้ำขังบริเวณนี้เยอะเพราะว่า อ่ามี มีถนนล้อมรอบไว้นี่ครับ วิธีการของเขาครับนี่ เขาจะมีท่อฝังนะครับ ฝังหลอดไปนะครับ ท่อเล็กๆเนี่ย เห็นไหม เขาจะฝังเป็นจุด อ่า จุดนี้เขาก็จะฝังให้มันลอดไปนู่น เฮ้ยแกนี่แน่นอนครับ แล้วก็ทางนี้ก็มีครับนี่ ตรงไหนเนาะตรงนี้วะ แหมตรงไหนแกมีท่อลอดนี่เห็นไหม ก็จะมีท่อไว้สำหรับลอดให้น้ำลอดไป น้ำฝนตกมาแกก็จะให้มันไหลลงท่อไปครับนี่นี่ เห็นปะ ประตูไฟฟ้านะครับรีโมทแบบรีโมทเปิดแบบรีโมท ไฟโซลาร์เซลล์เครื่องมือแกในบ้านเยอะมากทุกคนเครื่องมือช่างโคตรเยอะ ไม่จะเป็นพวกเลื่อยพวกคีมกุจงกุญแจอะไรปอกสายฟงสายไฟอะไร มีเยอะมากครบเครื่องครบครันจริงๆขนาดแกทำคนเดียวนะ เครื่องมือเรายังไม่เยอะเท่าแกเลย โอ้แน่นอนนี่ครับ คือเขาก็ โว้ แกก็จะ คือเป็นนิสัยของเขาครับเนาะก็คือว่าเขาอยากใส่อย่างปุ๊บเขาหยิบจับเอาเลยครับไม่ต้องไปหยิบยืมประมาณนี้ครับผมคิดว่านะ คือเขาไม่ชอบการไปยืมคนนั้นของคนนั้นคนนี้คือ คือจะใช้อะไรขอให้มันครบมือครับอยากเห็นยังจับปุ๊บปั๊บเอาเลยนะครับ ของเครื่องมือแกเยอะมากเยอะจริงๆนะครับแล้วเขาเก็บเป็นระเบียบด้วย ถ้าได้นั่งคุยกันนี่โอ้ คุยนานครับแกก็คงสิบ่มีหมู่มาเว้าเล่นเว้าหัวนำล่ะคันได้เว้ากันก็สิเว้าโดนเติบนะครับ เว้าโดนเติบนะครับ บอกให้ไปหาอยู่อู่แกก็บอกว่า เฮาบ่ค่อยอยู่ครับ แกนี่แกรู้ความเคลื่อนไหวเราด้วยเพราะว่า แกก็ดูคลิปเหมือนกันว่า เราออกทำงานทุกวัน เราไม่ค่อยอยู่บ้าน แกนี่ฮู้เลยพี่น้อง แกนี่ติดตามผลงานพวกเราด้วย นี่ครับ แม่ มาแก้งานให้นิดหน่อยครับ ไม่ไม่ถูกใจก็ขอให้บอกครับป๋าเหลาจัดให้ ส่วนรถแมงม้านะครับ แมงม้า <laughs> ส่วนรถเกตก็เดี๋ยวแล้วจากนี้ครับแต่ว่ารถเกตกันน่าจะเกตทางรออยู่ครับ รถเกตน่าจะเกตทางรอเกตถนนดินนะครับ เป็น อ่างบของ ของขึ้นถนนดินไว้แต่จ้าง จ้างให้ป๋าเหลาไปเกตนะครับ จ้างป๋าเหลาไปเกตแล้วก็ไปบด เมื่อเช้าก็รับมาหนึ่งจ็อบครับ งานเกตหินคลุก เอ่อพื้นที่ทำตลาดนัดตอนเย็น ก็ส่งงานไปแล้วครับ แล้วก็มาทำงานนี้ แก้งานให้เพื่อนป๋าเหลานิดหน่อย แล้วก็ส่วนแมงแมงม่าเกเดอร์นะครับ แมงม่าเขาก็ standby อยู่ หน้างาน อ่าถนนดินนะครับ ตอนนี้เขากำลังเทถนนดินเกือบเสร็จแล้ว ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ กินข้าวกินอะไรเสร็จก็น่าจะเท อีกประมาณสิบเที่ยวก็เสร็จก็จะได้บดอัด เกตปรับบดอัดนะครับ ส่วนพวกเรามาแก้งานนี้เสร็จก็จะกลับไปที่นู่นแหละทุกคน ตำตำ อ่ะ ก็โอเคครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่งผลงานการทำงานนิดๆหน่อยๆครับ กับการ อ่าเพิ่มเติม งานบ้านเสี่ยวป๋าเหลาครับ เดี๋ยวเราไป ลุยกันต่อกับงาน เกตถนนดินนะพี่น้องนะ อืมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ